สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ออฟจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับแบงก์ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เหรียญชนิดต่างๆนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 6 มิถุนายนนะคะ 2565 ที่ออฟอัดคลิปวิดีโออยู่นี้ เพราะว่า rate เงินแต่ละวันจะไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นที่ไทยออฟก็จะเช็คที่นี่ค่ะ ออฟจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าเป็นที่ออสเตรเลียออฟจะเช็ค rate ที่นี่ค่ะ rate เงินแต่ละวันไม่เท่ากันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย ใบแรกนะคะ แบงค์ใหญ่สุดคือ 100 ดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะ 100 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง 100 ดอลลาร์ออสเตรเลียอยู่ที่ 2,400 บาทไทยค่ะ 1 ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่ากับ 24 บาทนะคะ ใบนี้ 2,400 บาทค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ใบต่อไป 50 ดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะ ใบนี้อยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ 50 ดอลลาร์ออสเตรเลีย 1,200 บาทไทยค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ใบต่อไป 20 ดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะ อยู่ที่ 480 บาทนะคะ ดูทั้งสองด้านนะคะ 480 บาทไทยค่ะ ใบต่อไป 10 ดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะ 240 บาทไทยค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เห็นไหมเอ่ย ใบต่อไปใบสุดท้าย ท้ายสุด 5 ดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ 5 ดอลลาร์ออสเตรเลียอยู่ที่ 120 บาทไทยค่ะ ครบแล้วนะคะสำหรับแบงค์ดอลลาร์ออสเตรเลีย มีทั้งหมด 5 ใบนะคะ สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีม่วงม่วงออกสีชมพูชมพูนะคะ เอาละค่ะ มาถึงตอนนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าพวกเขาเหล่านี้ที่อยู่ในธนบัตรเขาเป็นใครกันบ้าง ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นพระมหากษัตริย์แต่ละยุคแต่ละสมัยใช่ไหมคะ ที่นี่บุคคลเหล่านี้นะคะก็คือ บุคคลสำคัญและมีบทบาทสำคัญมากในประเทศออสเตรเลียนะคะ เขาก็เลย ตีพิมพ์บุคคลเหล่านี้ขึ้นมาในธนบัตรนะคะ เพื่อเป็นการยกย่องและให้เกียรติบุคคลเหล่านี้ให้อยู่ในธนบัตรเหล่านี้นะคะ เขาคือบุคคลสำคัญของประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี้ทุกๆคนเหล่านี้เป็นบุคคลสำคัญในประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็เลยถูกตีพิมพ์ขึ้นมาเพื่อเป็นการยกย่องและให้เกียรติพวกเขาเหล่านี้กันค่ะ ที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะเอาว่าแบงก์ประเทศออสเตรเลียเป็นแบงก์แบบพลาสติกนะคะเพื่อนๆ ฉีกไม่ขาดนะคะ เป็นแบงก์พลาสติกค่ะ ฉีกไม่ขาดนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ บ้านเราก็จะเป็นแบงก์กระดาษฉีกขาดนะคะ ที่นี่ฉีกไม่ขาดนะคะ เป็นแบงก์พลาสติกค่ะ นี่คือ ความพิเศษของแบงก์ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ เรามาเริ่มที่เหรียญกันเลยดีกว่านะคะ เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลีย อาจจะมีเหรียญดอลลาร์เป็นเหรียญสีทองนะคะ ถ้าเป็นแบบเซนก็จะเป็นสีเงิน แบบเซนจะเป็นสีเงินนะคะ ถ้าเป็นดอลลาร์ก็จะเป็นสีทอง เริ่มกันเลย เหรียญแรก เหรียญ2ดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะ ด้านหน้านะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ด้านหลัง 2 ดอลลาร์เท่ากับ 48 บาทไทยค่ะ เป็นเหรียญสีทองนะคะ ต่อไป 1 ดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะ 1 ดอลลาร์ออสเตรเลียก็เป็นสีทองเหมือนกันนะคะ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังค่ะ เท่ากับ 24 บาทไทยค่ะ ต่อไปเป็นเหรียญเซนแล้วนะคะ เหรียญ 50 เซน 50 เซนด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังค่ะ เท่ากับ 12 บาทไทยนะคะ 50 เซน ต่อไปจะเป็นเหรียญ 20 เซนค่ะ เป็นเหรียญเงินเหมือนกันนะคะ 20 เซน 20 เซน 20 เซนอยู่ที่ 4.8 บาทไทยค่ะ 4 บาทไทยนะคะ ต่อไป 10 เซน 10 เซนด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังค่ะ 10 เซนจะอยู่ที่ 2.4 บาทไทยค่ะ 2 บาทไทยนะคะ ต่อไปน้องเล็กสุดท้ายท้ายสุด 5 เซนค่ะ เหรียญ 5 เซนนะคะ 5 เซนจะอยู่ที่ 1.2 บาทค่ะ คือ 1 บาทไทยนะคะ 5 เซนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ออฟมาสร้างความคุ้นเคยให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะมาศึกษาต่อ หรือมาทำงาน หรือจะมาท่องเที่ยวประเทศออสเตรเลีย เพื่อนๆก็ได้ทำความรู้จักทำความคุ้นเคยกับแบงค์ชนิดต่างๆ แล้วก็เหรียญของประเทศออสเตรเลียกันแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะมาเที่ยวมาทำงาน หรือว่า มาศึกษาต่อกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ออฟขอลาไปก่อนนะ พบกับออฟใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ฝากติดตามช่อง ออฟอินออสเตรเลียด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย